เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ อันนี้เงินได้เงินสองเทื่อแล้วแม่นบ่ ได้สองรอบแล้วเนาะอันนี้รอบที่สามเราลาออกจากงานใช่ไหมครับออกเองเนาะ
ลาออก
โอเคเหลืออีกเทื่อนึงเด้อจะสิได้เงินอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ
จะเป็นค่าสุดท้าย
แม่นครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลาออกเองเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด3 วันเอ้ย3 เดือนแต่ว่าถ้าเกิดนายจ้างให้ออกนี่สิได้อยู่6 เดือนเด้อ ตอนนี้เฮ็ดงานหยังอยู่ครับว่างงานบ่
สำนักรายงานนะคะ
ยังไม่ได้งานใหม่ใช่ไหม
นายจ้างของเราไม่แจ้งออกจากงานสำเร็จเงิน เราอาจจะได้รับเงินและเมื่อเงิน
ไม่
ว่าเขาจะแจ้งเร็วแจ้งช้านะถ้าเขาแจ้งหลังวันที่5ไปเราต้องได้รับเงินเดือนหน้าแน่ๆเดือนนี้ไม่ได้
อืม
นะทุกวันที่2จะเป็นวันรายงานตัวของเรากรณีเราลาออกเราจะได้รับเงินชดเชย 30% ของฐานเงินเดือนที่นำส่งประกันสังคมระยะหลังไป 3 เดือน นะคะ
สามทับโอ้
จะเป็นระยะเวลา 90 วัน
สาม
90 วันก็คือ 3 เดือน ถ้าในระหว่างนี้เราได้งานเงินตัวนี้ จ่ายไปนะทีนี้ การรายงานตัวทุกวันที่2ของเดือนจะเป็นวันรายงานตัวของเรา นะคะการรายงานตัวเราสามารถรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ได้ไม่ต้องมาสำนักงาน
อืม
สแกน QR code นี้มันจะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์
อันนี้ใครขึ้นทะเบียนให้มาขึ้นที่นี่ใช่ไหม
นะ บัญชีผู้ใช้เราจะเป็นของรัฐธนาคารค่ะแต่จะ
ขึ้นอยู่จังหวัดไหนครับนี่
อยู่
ตีกันด้วยเลขบัตรป้อนเข้ามา
จังหวัดสมุทรสาคร
อ๋อขึ้นอยู่ที่สมุทรสาคร
เข้าไปแล้วมันจะเป็นชื่อเราเป็นข้อมูลของเราที่เราลงทะเบียนไว้ ให้เราอ่านขั้นตอนที่3 และวันที่8
เพิ่นได้ให้อันนี้มานำบ่ ให้รหัสผ่านมาด้วยไหม
ให้มันขึ้นว่ารายงานตัวสำเร็จ
โอเค
ถ้ามันขึ้นว่าสำเร็จแล้วเราไม่ต้องมาสำนักงานเราก็รอวันที่เงินเข้าบัญชีเงินจะเข้าบัญชีที่เราระบุก็คือเลขบัตรประชาชน นะคะ
ทุกทีรายงานตัวที่ไหนอะครับ
ถ้าเงินไม่เข้าบัญชี
มารายงานที่นี่ครับ
หลังจากวันที่เรากดเนี่ยระบบเนี่ย
มาที่นี่
ครั้งแรกเลยรายงานที่
มันจะเปิด
อ๋อ
เรารายงานตัวก่อนที่เปิด
อยู่สมุทรสาคร แต่ตอนนี้คือมารายงานที่ศรีสะเกษแล้วมาอยู่บ้านบ่
หลัง 7วัน รวมเดือนหนึ่งเนี่ย15วันแต่ถ้าเราลงรายงานตัวช้าเกินกว่านั้น7วัน หมายถึงศาสตร์เกินวันที่ 2
แต่เงินเข้าทั้งหมดทั้งสองครั้งแล้วเนาะ
ประมาณวันที่9ถ้าศาสตร์วันที่ 9 เงินบ่ได้
ยังไม่ได้งานใหม่ใช่ไหมครับ
ยังครับ
เงินจะ รายงานตัวก่อนเงินจะได้แต่เงินถึงจะได้เป็นงวด
ตอนนี้ก็
มันจะโอนเข้าเป็นงวดหลังจากที่เรากดรายงานตัวไปแล้ว
อยู่บ้านเฉยๆรับจ้างทั่วไป
ก็คือทำสวนแล้วก็ดูแลแม่
แต่คือวันนี้เป็นวันที่ละเอียดที่ลงทะเบียนให้แล้วแต่นายจ้างเรายังไม่แจ้งออกเงินตัวนี้จะยังไม่ได้เราจะได้แน่ๆหลังจากที่เรากดรายงานตัววันที่2เดือนหน้า
อ๋อ
พอเรากดเสร็จแล้วเราก็รอเงินเข้า รอประมาณ7วันทำการถ้า7วันทำการแล้วเงินไม่เข้าให้ติดต่อประกันสังคมเลยนะคะ1501นะเพราะว่าประกันสังคมพิจารณาสิทธิ์ให้นะ
อันนี้ของคุณพิมลเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายทีเดียวเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอของคุณไพนิชก่อนนะครับ มานำกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม
กรอกเสร็จแล้วเข้ามาเลยค่ะ มานั่ง เลยค่ะ
อันนี้ขึ้นทะเบียนว่างงานอยู่สมุทรสาครคือกันบ่
ครับผม
ทั้งสองคนเลยเนาะ
ทำคนเดียวกันเลย
ช้าจัง โอ้ระบบเขาบ่ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ของพี่ผู้หญิงก็ ว่างงานเหมือนกัน
เด่นไปเลยเนาะ เจาะหาทำไม
เบนป่ะ
BMW
อันนี้คือรายงานตัวสำเร็จแล้วนะครับทีนี้เงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีเดิมเด้อ5 ถึง 7 วันทำการนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เทื่อที่3เนาะ โอเคครับ สบายดีสบายดีเชิญเลยครับเชิญนั่งเลยทำอะไรครับ รายงานตัวหรือว่าขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียน
กรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมายื่นที่เจ้าหน้าที่เลย
โอนครับ
สองคนใช่ไหมครับ
เข้ามาข้างใน
คนเดียว เชิญนั่งเลย ไอ้ บัญชีธนาคารเราถูกผูกพร้อมเพย์แล้วยัง ผูกเรียบร้อยแล้วเนาะผูกกับหมายเลขบัตร โอเค ที่จะให้โอนเงินเข้าก็คือให้โอนเงินเข้าพร้อมเพย์นี้เนาะพร้อมเพย์ที่ผูกหมายเลขบัตรนี้เนาะจะได้ไม่ต้องไปทำใหม่ คุณนายจ้า วันนี้
เจ็บแล้ว
อันนี้เราถูกเลิกจ้างหรือว่าลาออกเอง
ลาออกเอง
ลาออกเองวันที่1 มิถุนาเนาะ
อ๋อ <laughs> ไม่เอานะมีขนมอยู่
1 มิถุนาลาออกจากงานเนาะ
ล้างไว้ออก
เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะครับ ตามคิวเด้อเจ้าหน้าที่อันไหนว่างเข้าได้เลย
เข้ามาข้างในค่ะ
ด้านในก็ได้นะครับ
มาเข้ามา
ใช่เคสที่บอกนายจ้างให้ ลงโทษใช่ไหม บอก เดี๋ยวไปคุยกับพี่ครับ
หมอจะไปทำอะไร คืออะไร
แต่ตอนนี้
บอกว่าไม่ใช่
แล้วเขาแจ้งไหมว่าเขาให้เราออกหรือว่าเขาพักโทษไว้เฉยๆ
เขาถือใบไว้ให้เลยค่ะเมื่อวาน
โอ้
เขาไม่ได้บอกล่วงหน้า
แล้วเราก็จะลาออกใช่ไหม
แต่ไม่รู้ตัวนะคะ ก็ยังงงๆ
ไม่ เขาก็ถือลงตรงเนาะ ซึ่งเขาก็ถือ
เพราะเขาแจ้งเหตุผลมาด้วยไง
คือเขาตั้งไว้เลยว่า เราอะ เฮ็ดกับบริษัท แม่นบ่แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะถือตัวเนี้ยไปร้องที่สวัสดิ์ ก็คือสวัสดิ์เขาก็จะถามก่อนว่าเราทำอะไรผิดมา ก็จะเอานายจ้างของเรามาคุยเราฟังถ้าเราทำผิดจริงก็คือเราก็จะอันนี้เขาไม่ได้ จริงๆเขาไม่ให้เราออกเขาให้เราเข้าออกโดยเราบ่แจ้งคือ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอเงินชดเชย อืมแล้วทีนี้เงินเดือนได้ยัง
เงินเดือนได้
เงินเดือนเขาก็จ่ายให้ใช่ไหมแต่เขาก็คือ
แต่ก็เหลืออีก5 วันที่นายจ้าง
เรามีแบบฟอร์มร้องของสวัสดิ์อยู่นะ
อัน นี้พี่แจ้งให้นะถ้าสมมติว่าเราจะไปร้องเรียนที่สวัสดิ์แต่ว่าเราก็มีหนังสือ
ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเลยนะครับ
ค่ะ แต่บ่แน่ใจ ต้องให้เจ้าหน้าที่สวัสดิ์พิจารณาเราอยู่ชั้นสองศาลากลางนะแต่อันนี้พี่รับลงทะเบียนให้ได้ แต่ไม่รู้ว่านายจ้างเขาจะแจ้งประกันสังคมเหตุที่ออกเนื่องจากอะไรเพราะกรณีที่ถูกเลิกจ้าง ที่ไม่ใช่ความผิดของนายจ้างแต่เป็นความผิดของเรา
อยู่ขุขันธ์เนาะ
ที่ว่างาน
เบอร์มือถือปัจจุบัน
ไม่ได้จ่าย
ตามนี้เลยใช่ไหม 092 เนาะ
หรือลาออกปกติแต่เขาแจ้งประกันสังคมว่าเขาลาออกปกติ
ใช้เบอร์นี้เนาะ 298945 082 4298945 นะ
ไม่ออกก็คือเงินมันก็จะจ่ายแค่ 30% 30%ของฐานเงินเดือนที่เรานำส่งประกันสังคมย้อนหลัง เป็นระยะเวลา90วันนะ แต่กรุงเทพจะขึ้นให้ก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าเงินจะได้หรือไม่ได้นะคนพิจารณาสิทธิ์จะเป็นประกันสังคมนะเขาจะรู้ข้อมูลฝั่งนายจ้างด้วย อืม แต่ถ้าจะไปสวัสดิ์ก็หลังจากขึ้นทะเบียนเราก็ไปสวัสดิ์ ถ้ากรณีที่เลิกจ้างโดยไม่แจ้ง แต่เราก็ต้องรู้นะว่า เรามั่นใจอ่ะเอาถูก กี่คน
มหาวิทยาลัยราชภัฏอะไรวลัยลงกรณ์บ่
แต่ขึ้นทะเบียนสองคน
ใช่
วลัย
อ่าให้เขียนนายจ้างเลิกจ้าง อืม
ไม่ควร
เออแต่คือพี่ลงไหมเป็นไป ลาออกไหมลาออกไหม เออ
ว่าไง
เพราะว่าถ้าเลิกจ้างเป็นความผิด
กินอะไรไหม
อย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ตังค์แต่ว่าทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับประกันสังคมเขาแจ้งฟังเขากินยังกัน
พี่นนท์กินอะไร ยัง บ่ทันไป ยังบ่ทัน
ถามเพิ่น
ยังกินอย่างก็
เพื่อเขาได้หลอกว่าแม่นหยังดอกเขา อยู่ผู้เดียว
รอ คนเดียว
อืม อันนี้อ่ะเราจะรู้ได้เลยหลังจากที่เรา
ลาออกหรือว่าถูกเลิกจ้างครับ
รายงานตัวครั้งที่หนึ่งถ้าสมมติว่าบ่ถามประกันสังคมนะอันเงินบ่เข้าหมายถึงว่าเขาบ่ให้
ลาออกเนาะ
ถ้าเงินบ่เข้าก็จะโทรศัพท์ถามเขาเบิ่ง หรือว่าโทรมาหาประกันสังคม
ชื่อนายจ้างสิบยอยใช่ไหมครับ
ข้างหลังนี่ก็ได้ เลขที่ข้างๆพี่ เพราะว่าตอนนี้นายจ้างไม่ได้แจ้ง
ทำเกี่ยวกับ
มีเงินประกันอะไรไหม
ร้านมินิมาร์ทเนาะ เป็นปั๊มใช่ไหม
ประกันมา
เออ
ประกันมายัง
อืม
ต้องรอถึงเดือนหน้า
เป็นมินิมาร์ท
พอถึงเดือนที่ห้าวันถึงจะโอนให้ได้เลย
หมายถึงเงินประกันที่เราว่างกับนายจ้างไว้มีบ่
คือประกันมาจาก เขาเดือนละ200
อ๋อ
เงินเดือนล่าสุดประมาณเท่าไหร่ครับตามนี้เลยเนาะ
ก็คือถ้าเขาก็ต้องให้อะค่ะ ถ้าเขาไม่ให้เราก็ใส่สวัสดิ์ให้เรา
คือต้องรอถึงเดือนหน้าแล้วนายจ้างเขาจะให้
จะโอนเงินเข้าพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนนะ
อืม น่าจะเป็นแค่เรื่อง การโพสต์ลงโซเชียลแม่นบ่ บ่ได้โพสต์ลงโซเชียล
อยู่ปทุมธานีเนาะบริษัทนี้
ก็น่าจะคืนให้นะ
อยู่อำเภออะไรครับปทุมของปทุมบริษัท
มันไม่ออกตรงตามที่พูดมันออกวันที่ห้า
คลองหลวง
มันบอกว่ามันจะออกวันที่2
อืม
พวกหนูก็โพสต์แล้วพวกหนูก็ออกไป ก็หนูชอบอยู่แล้วนี่
อืม เป็นเจ้า
ใช่ค่ะ
เจ้าของ
เจ้าของปั๊ม
โล
เป็น ลูกชาย ปกติเป็นพ่อ พ่อสองคนลูก
อืม โอสท
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ไหมครับหรือว่าว่างงาน อยู่บ้านเนาะ
อืมลาว วันที่สอง วันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ อืม
ใช่
ปั๊มน้ำมัน
อันนี้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะครับวันนี้ ตัวนี้คือวันที่เราขึ้นทะเบียนนะครับวันนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือการรายงานตัวนะครับรายงานตัวทุกวันที่2ให้ครบ3ครั้งนะครับ1 2 3เนาะวันที่2เดือนหน้าเดือนสิงหาให้รายงานตัวเด้อ
จริง
รายงานตัวในโทรศัพท์มือถือก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเข้าโทรศัพท์มือถือไม่ได้ก็
คนท้องถิ่นอะมีบัตรประชาชนไหมเคยท้องถิ่นมีบัตรประชาชน
ถือบัตรประชาชนมาหาเจ้าหน้าที่ที่นี่มารายงานตัวที่นี่นะครับ สแกนตามนี้ แล้วทีเนี้ยหลังจากที่เรารายงานตัว ประมาณ 5-7 วันทำการนะครับเงินจะถูกโอนเข้าไปบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้
ฟัง
ทีนี้กรณีที่เราลืมรายงานตัว นะครับมันจะสามารถรายงานตัวได้ก่อน7วัน แล้วก็หลัง7วันก่อนวันที่2 7วันหลังวันที่2 7วันแต่ถ้าเกิดเรารายงานตัวหลังวันที่2 7วันไปแล้วเนี่ย คือเลย7วันเนี่ยเราจะเสียสิทธิ์ ฉะนั้นนะครับเราต้องรายงานตัวให้ตรงหรือว่าก่อน7หลัง7ได้ นะครับทุกๆเดือนก็วันที่2เดือนถัดไป
จาปีของเก่าบอก
หลังจากรายงานตัวเงินถึงจะเข้านะครับโอเค การเข้ารายงานตัวทางมือถือก็คือสแกนนี้
เขากินอะไรจ้า ขนมจีน
มันก็จะให้เราใส่บัญชีชื่อผู้ใช้เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก
มาต้องทำในจังหวัดก็จังหวัด ได้ ต่างจังหวัดก็ได้
แล้วก็รหัสผ่านจะเป็นตัว A นะครับตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยถ้าทำไม่ได้จริงๆก็เข้ามาที่นี่นะครับ ถ้าไม่มั่นใจว่ารายงานตัวได้หรือยังอะไรเงี้ยก็ลองโทรถามดูหรือว่าเข้ามาที่นี่แล้วทำให้เป็นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียสิทธิ์เดี๋ยวมันไม่ได้ตังค์ โอเคเรียบร้อยครับ
อยากกินตามสั่งร้านนั้น
สวัสดีครับ น้องๆถามน้องๆสองคนแน่น้องมาฝึกงานนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊หนึ่งกินอะไร
อยากกินตามสั่งอ่ะ
ที่บ้านธนาคารนะ
ก๋วยจั๊บบอกมีไหมพี่ยา
พี่จะไปซื้อก๋วยจั๊บ
เอาใบนัดไปเลย
เอาก๋วยจั๊บเอาเงินเลยไหม
เอาเงินเลย
วัน
เงินเลยข้างนอก
เดือน7ปี67เท่าไหร่ครับ
เจ้าเป็นหัวหน้าค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่แป๊บ
40
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอ้ยโอ้มาขึ้นในใบรับ
อันนี้เราขึ้นทะเบียนอ๋อเหมือนกันเคสเหมือนกันเลยใช่ไหม
ที่แจงประกันข้างในบอก
บ่รู้เลยบ่เคยกิน <laughs> อยากอีหยัง
เดี๋ยว กรณีนี้พี่จะขึ้นทะเบียนให้ก่อนเด้อ
จ้ะ
ขึ้นทะเบียนให้ก่อนทีเนี้ยการวินิจฉัยการจ่ายเงินเนี่ยคือประกันสังคมเขาจะเป็นคนจ่าย นะครับทีนี้เราก็ต้องรอดูว่า ทางนายจ้างน่ะเขาจะแจ้งคือเรารู้สาเหตุไหมว่าทำไมนายจ้างเขาถึงพักงานเรา
เพิ่นว่าหนูน่ะโพสต์ด่า
ไม่ได้มาขึ้นทะเบียน
อ๋อเพราะว่าเรากับนายจ้างเพิ่นก็มีหนังสือมาแจ้งมาว่าอัน
ใน ยังไม่ ได้ไม่ได้รับเงิน นะ
แต่ตัวที่หนูโพสต์น่ะหนูบ่ได้โพสต์หนูโพสต์
ทีนี้กรณีที่เราจะได้รับเงิน สิทธิ์ว่างงานเนี่ย
อันนี้หนูโพสต์หมายถึงแฟนหนูกับหนู
อืม อืม
แต่ทางหลังเพิ่นก็มีของข้อความแต่ทางหลังหนูก็
ได้ประมาณ3 เดือน แต่เรารายงานตัวทุกครั้ง
คือหนูก็โพสต์เพราะว่าวันที่ 2
เงินถึงจะเข้าแต่ละงวด จะได้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับประกันสังคมเป็นคน
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิโอนเงินวันที่ 2 แต่2 ทุ่มน่ะ
อืม
พิจารณา
เงินบ่ทัน
นะคะ
อันนี้อยู่ไสนี่
พื้นฐานน่ะ
อยู่ศรีสะเกษค่ะอยู่กันทรลักษ์
ก็คือ 30%
อ๋ออยู่กันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์
30%ของฐานเงินเดือน
เพราะว่านายจ้างนี่เพิ่นมีหนังสือ
เลยเราก็จะได้ประมาณ 3,000 ก็เป็น3 เดือน
แจ้งการลงโทษมาบอกว่าเราจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย
ในช่วงที่
โดยการโพสต์
เรา
ลงโซเชียลผ่านโซเชียล
ในช่วงนี้เนาะเงินว่างงานแบบสมมติว่าเฮา
ทีนี้วันนี้นี่ คือพี่เนี่ยจะลงทะเบียน
ยังบ่มีนายจ้าง
ขึ้นทะเบียนให้ก่อนไม่แน่ใจว่าเขา
หรือว่าถ้ามีนายจ้างแต่นายจ้างบ่ได้หาเงินประกันสังคม
แจ้งชื่อเราออกแล้วยัง
อันนี้เพิ่นก็จะอยู่จ่าย
ถ้าเกิดเขาให้เราออกโดยที่แจ้งมาที่ประกันสังคมว่า
นะคะทีนี้การรายงานตัวเราสามารถรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ได้เลยค่ะสำนักงาน
เราไม่ผิด
เป็นเว็บไซต์ง่ายๆนี่มันเป็นเว็บไซต์เดี๋ยวจะมี
จังสิคือเขาแจ้งลาออกซื่อๆสินะเขาก็สิได้เงินชดเชย
QR code ให้จะมีสแกน
3 เดือน
พอเข้าไปมันจะขึ้นใส่
นะครับ ทีนี้
บัญชีผู้ใช้
พอพี่ขึ้นทะเบียนให้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องรายงานตัวให้ตรง
เนาะพอเขาหน้าระบบ
รายงานตัวเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังหลังจากที
มันขึ้นว่ารายงานตัวสำเร็จเราไม่ต้อ่งทำแบบนี้นะ
เสร็จ ขึ้นทะเบียนให้เสร็จเด้อ
เลย
รายงานตัวให้ตรง
รายงานตัว
ถ้าเงินมันไม่เข้าจริงๆเราต้องมาติดต่อประกันสังคมไปถาม
รอเงินประมาณ 3 ถึง5 เดือนทำการงานเสาร์อาทิตย์ธรรมดา
แล้วทีนี้ประกันสังคมก็จะแจ้งว่า
เราติดตามมือใดมันเตะ
นายจ้าง
ประกันสังคมก็จะเก็บแล้วพิจารณาจ่ายเงิน
วันไหนนี่นานได้ยัง
เมื่อวาน
ให้เรานะ
เมื่อวานสงสัยเขายังไม่ได้แจ้งออกหรอก
ถ้า ให้เขามาหาประกันสังคมเลยหรือว่าโทร
เพราะจริงๆคือเราเข้าไปที่ประกันสังคมเราจะรู้เลยว่าเขา
ยาก เออ
แจ้งเราออกแบบไหนแจ้งให้ออกถ้าเขาแจ้งออกซื่อๆเนี่ยเขาก็บ่มีปัญหาเขาก็ขึ้นทะเบียนได้รับเงินชดเชยหรือถ้าเกิดว่า
แล้วกระบวนการมันก็จะยากมากถ้าได้เข้ามา เงื่อนไขเขาคือนิดนึงเขียนรายงานตัวนะตรงกับเวลา 7วัน
มันจะมีอีกทางหนึ่งถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้เงินจริงๆแล้วเราคิดว่าเราไม่ผิด
บอกว่าทุกวันที่2 ใช่ไหม
เรามีข้อแก้ตัวว่าหนูไม่ได้โพสต์ด่าพี่หนูไม่ได้โพสต์ว่าบริษัท
เดือน 9 เดือน ถ้าเกิน แค่นั้นจะได้
เราไปที่สำนักงานสวัสดิการสังคม
เลย แล้วก็ไม่ทบไปในงวดหน้า
สำนักงานสวัสดิการ
มันจะกลายเป็นงวด
แรงงานจังหวัด คุ้มครองแรงงานจังหวัด
เราขึ้นทะเบียน
มันจะอยู่ศาลากลางชั้น 2เดี่ยวสายหอดเลย
ในต้นเดือนเนาะ เข้ามา ในเดือนนี้
เนาะ ไปแจ้งเขาว่า
นายจ้างเขาจะมีแจ้งให้เราตกงานไปบอก
สมมุติเราไม่ได้เงินเนาะ ก็บอกว่าคือเรา เนี่ยตามนี่แหละ
20 วันที่15 ของเดือน
เดี๋ยวเพราะว่านายจ้างเขาจะมาอธิบาย
หมายถึง 15กรกฎาเนี่ยเขาต้องแจ้งถ้าหลังจาก 15 กรกฎาที่เขาไม่แจ้ง
ชี้แจงเอง แต่วันนี้พี่ขึ้นทะเบียนให้ก่อนเด้อ อันนี้เดี๋ยวพี่ฝากเก็บด้วย
เดือนนี้มันก็จะยังไม่เข้าอีก แต่ว่าถ้าเข้าแน่ๆก็คือเดือน หน้า
เดี๋ยวหลายแล้ว
ไปถามก่อน
โอ้ย10แล้ว
ถ้าเราปลดรายงานตัวไปแล้วแล้วยังไม่ได้ก็โทรกับประกันสังคมเนาะ
มือเดียวก็แล้วตัว
ถูกต้อง
ถาม แม่น
มาอยู่สองมือเลย 40พอดี
แม่น
47เด้อ
แล้วก็ถามเบิ่งอัน หนังสือเบิ่ง แต่ว่า ถ้าสมมติเขาไม่จ่ายเงินประกันเราก็โทรไปถาม
อะไรอ่ะ
แต่ว่าในส่วน5 วันนี้ถ้าจะไปเรียกร้องก็
ทำไมไม่คุยกับเขาดีๆบอกว่างั้นเดี๋ยวหนูขอลา
ไปถามก่อนก็ได้
อธิบายอ่ะเขาก็บอกว่าเถียง
โทรไปกับประกันก่อน
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไง อธิบายไปก็บอกว่าเถียงก็เลย
ก็ ไปแจ้งสิว่างั้นหนูขอลาออกได้ไหมคือคุยกับเขาดีๆเพราะว่าหนูจะไปขึ้นทะเบียนว่างงานที่จัดหางานโทรเข้าไปคุยกับเขาก็ได้
เข้ามาข้างในเลยค่ะ
อืมหนูขอลาออก
โทรไปก็ไม่รับ
ขึ้นทะเบียนบ่คะ
อืม
เพราะว่าเขาอยากเอาออกตั้งแต่ มกรา
นั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับเขาถ้าเขาแจ้งมาบอกว่าเราทำผิดกฎเนี่ยเราจะไม่ได้เงินเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ไปคุยกับเขาดีๆอะไปคุยดีๆว่าหนูขอแบบ ลาออกได้ไหมเพราะว่าหนูจะไปขึ้นทะเบียนว่างงานอะไรอย่างเงี้ย
QR code
ก็ลองคุยกับเขาดูก่อนหรือว่าจะลองรอดูเดือนหน้าถ้ารอดูเดือนหน้ามันก็ถ้าเกิดเขาแจ้งว่าเราถูกไล่ออกอะถูกพักโทษหรือว่าทำผิดกฎอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากไม่ได้ นอกจากเสียจากว่าเรานะโทรไปคุยกับเขาบอกว่าให้แจ้ง
เป็นลาออกเหรอคะ ทำไมลาออกตั้งแต่เดือน
ให้แจ้ง
เมษาแล้วเพิ่งมาขึ้นทะเบียน
ให้แจ้งลาออกให้หนูหน่อยที่ประกันสังคม แจ้งแบบหนูขอลาออกนะ เขากับเซ็งว่าสิได้เงินเพราะว่ามันมีผลกับเราหลายอย่างถ้าเกิดว่าเขาไล่เราออกอย่างเงี้ยพักโทษหรือว่าเราทำผิดกฎอย่างเงี้ย
นายจ้างแจ้งออกวันที่
เวลาเราไปสมัครงานที่อื่นนะ
22นะคะ
มันจะมีผลกับเราด้วยนะ งั้นก็ต้องไปคุยกับเขาดีๆ
ลาออกเนาะ
ไปคุยดีๆว่าหนูขอลาออกได้ไหมหนูจะไปขึ้นทะเบียนว่างงานที่จัดหางาน คุยแบบนี้เด้อไปคุยกับเขาดีๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไปคุยกับเขาอ่ะเขาแจ้งมาที่ประกันสังคมว่า
ลักษณะ งาน นั่นเองนะคะ
เขาไล่ออกเพราะว่าทำผิดกฎเราจะไม่ได้เงินชดเชยเลย3 เดือนแล้วเวลาเราไปสมัครงานที่อื่นนะมันก็จะยากเพราะประวัติเราโดนไล่ออกไง
การพูดนะ ชื่อโรงเรียน
งั้นไปคุยกับเขาดีๆเด้อคุยกับนายจ้างเด้อเดี๋ยวอายสิขึ้นทะเบียนให้ก่อน โทรไปคุยเลยว่าหนูขอลาออกได้ไหมคะ อ่าหนูจะลาออกนะคะหนูจะไปขึ้นทะเบียนว่างงานเขาเข้าใจเขารู้นายจ้างน่ะเขารู้เรื่อง ว่าเขาจะแจ้งเราออกแบบไหน เราต้องกล้าคุย
บอกปานนั้นหรอ
เออเขาก็จะ
ก็รองวดหน้าก่อนดูว่าเงินเข้าไหมแค่นั้นแหละถ้าเงินไม่เข้าแล้วค่อย
อืม เออ ถ้าเข้าก็แสดงว่าเขาให้เราออกปกติ นั้นก็รอรายงานตัว รอดูเงินเข้า พากันไปผูกพร้อมเพย์แล้วยังเนี่ย
ถูกแล้วค่ะ
ผูกแล้วของเราผูกยัง
อืม
คือ เขาจะโอนเงินให้นะทางระบบพร้อมเพย์นะเพราะว่า
เวลาเงินเขาแล้วบ่
แม่มันสิเข้าเบอร์พร้อมเพย์เฮาได้ เทื่อนี้เฮาต้องรู้ว่าเฮาเคยผูกพร้อมเพย์อยู่ไส แล้วทีนี้ วันนี้เราจะเอาเลขที่บัญชีมาให้ใช่ไหม จะให้โอนเงินเข้าที่ไหนดี
เข้าพร้อมเพย์ค่ะ
เข้าพร้อมเพย์มีอยู่ใช่ไหมรู้อยู่ใช่ไหมว่าเราผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนโอเคงั้นพี่จะทำเข้าพร้อมเพย์เพราะเขาจะจ่ายเงินให้เฉพาะคนที่มีพร้อมเพย์
จ้ะ
ที่อยู่ตามบัตรเนาะ
จ้ะ
เอาแบบ
อยู่กับอำเภอกันทรลักษ์เนาะ
แม่น
คุยแล้วใช่ไหม
พูดไปเขาก็หาว่าพวกหนูแก้ตัว
เออก็รอดูเดือนหน้าว่าเงินเข้าเปล่า แต่เขาไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
อื
ใจร้าย
ม
มือถือ ตามเบอร์ที่ให้มานี่เก็บไว้ เก็บไว้หมดเลย
เก็บไว้เลยใช่ไหม
เก็บไว้กับเราเลย เวลาเงินไม่เข้าก็เอาไปยื่นสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะ ก็เป็นเล่าให้เขาฟังเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับนายจ้าง พี่ก็นึกว่าออกจากงานโดยไม่ทราบสาเหตุเขาให้ออกโดยไม่ทราบสาเหตุสิเขาก็เขียนสาเหตุมาให้พี่ดู
แต่มัน
โรงเรียนกันทรลักษ์
เคยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนไหมคะเคยโอนเงินผ่านเลขบัตรประชาชนไหม มีแอปธนาคารไหม เอา บ่มีบ่ มีหนามีแล้วมอง
มีคมไหมกันทรลักษ์วิทยาเฉยๆใช่ไหม
กันทรวิทยา
โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา
ถ้าทำไม่ได้ติดตรงไหนแจ้งเข้ามา
เมื่อวานนี่ใช่ไหม
เมื่อวาน ได้เมื่อวาน
พี่จะลงให้เป็นวันที่1นะ แต่ไม่รู้ว่านายจ้างเขาจะแจ้งออกวันไหน
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่การทำงานนะครับถ้าเราลืมรายงานตัว
อืม
90 กว่า
อืม
ก็คือแล้ว 30% ของการเงินเดือน สูงสุดที่ 30% ของเงินเดือนเข้าทันที แต่ต้องดูว่ามันมีมูลค่าของที่นายจ้างแจ้งเข้ามา ถ้าเขาแจ้งเข้าน้อยกว่านี้เขาก็เอาเงินเข้ามา
ทำปั๊มน้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับเขาแจ้งเข้าแบบมูลค่าเกินก็เขาก็ต้องเอาเงินเข้ามา
ตำแหน่งอะไรพนักงาน
ซึ่งตรงนี้ จะอธิบายละเอียดไม่ได้เพราะว่าที่กับเรา เพราะว่าฐานข้อมูลมันที่ข้อมูลเรายากกว่า
เงินเดือนล่าสุดประมาณเท่าไหร่เราจำได้ไหมตามนี้ใช่ไหม
รายงานตัว ถ้าทำบัญชีไม่ได้ก็อย่าไปกดเปลี่ยนเขามีปัญหา
ใช่
เข้ามารายงานตัวได้
พี่จะให้โอนเข้าทางพร้อมเพย์เด้อ
ผมก็จะโหลดที่ใกล้ ได้ทั่วประเทศ ที่แบบต่างๆได้ทั่วประเทศ ครับผม ก็คือที่ที่ผมไปเข้าไปเลย
ใช้โทรศัพท์คล่องไหมคะ ใช้โทรศัพท์คล่อง รายงานตัวผ่านโทรศัพท์ได้ไหม
อ่ะอันนี้พี่ขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วนะ
ต้องบอกว่ารายงานตัวสำนักงานเด้อค่ะ
อันนี้ไว้ทีนี้จะอธิบายให้ฟัง
รายงานตัวทั้งหมด3 เดือนนะคะ
วันนี้คือการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วทีนี้
วันที่
วันที่ครบกำหนดที่เราจะรายงานตัวคือวันที่2เดือนหน้าเดือนสิงหานะครับ
นะเดือนนี้ ค่ะจะได้รับเงินเพราะว่านายจ้างแจ้งเข้าในระบบ
เราต้องเข้ารายงานตัวเราจะรายงานตัวทั้งหมด3 รอบ
นะคะแต่เราต้องมารายงานตัวทั้งหมด3 เดือนถ้าทุกวันที่ 2 จะเป็นวันรายงานตัวของเรา
แต่ว่าการที่เรารายงานตัววันที่ 2เนี่ยรายงานตัวก่อนครั้งแรก
เนาะ วิธีเสาร์วันที่ 2 ก็วันเสาร์อาทิตย์เข้ามาวันถัดไป
หลังจากที่รายงานตัว 5-7วันทำการเงินจะถูกโอนเข้าตามบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้
แต่อย่าเกิน 7 วัน ทีนี้
วันนั้นแหละเราถึงจะรู้ว่าเราได้หรือไม่ได้
ถ้ามาที่นี่ที่วางแผนว่า
นะครับ
ไม่เกินเปิดสามัคคีวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์วันหยุดนักฤกษ์ต่อสิมันอาจจะเกิน
5-7 วันทำการถ้านานมาก เรามาติดต่อประกันสังคมเลยประกันสังคมจะบอกว่าออกจากเพราะอะไร
เรามาก่อนได้7 วันหลังได้7 วันนะคะ
ถ้าเกิน7วันนะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้ามีลูกหลานเนาะถ้าทำให้ก็ให้เขาศึกษาไอ้ตัวนี้เนาะ
7 วันทำการนะไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ หลังจากทีนี้ถ้าเกิดเราลืมจริงๆวันที่2เฮ้ยลืมรายงานตัวอะไร
วิธีการรายงานตัวผ่านออนไลน์ก็ สแกน QR code
อย่างเงี้ย ให้เราสามารถรายงานตัวได้ก่อนวันที่ 2 7วันหลังวันที่ 2 7 วัน
ใช่ไหมเข้าไปหน้าเว็บ มันมีที่ใช้เป็นเลขบัตรรหัส
ถ้าเกิดหลังวันที่2เลย 7วันเป็นวันที่ 8เป็นวันนี้เลยไปแล้วเป็น 8-9 วันอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เงินนะมันจะเสียสิทธิ์ตัวเองฉะนั้นเราต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับ
ขึ้นมาแค่นี้แต่ไม่เลขบัตร พอเข้าหน้าระบบได้แล้วให้ทำตามขั้นตอนได้เลย เนาะ การรายงานตัวเงื่อนไขนี้ตัวนี้คือว่าห้ามเกินนะ7 วัน
เดือนถัดๆไปก็ทุกวันที่2นั่นแหละรายงานไปจนถึงเดือนตุลา
คือหาเงินให้เรา เงินจะเข เข้าบัญชี
เงินจะเข้าบัญชีเราทีนี้
มันจะเข้าสองบัญชีนะถ้าเรามีเคยมีพร้อมเพย์
เรารายงานตัว ในโทรศัพท์ก็ได้ไม่ต้องมาหาพี่ที่นี่ก็ได้นะครับ
มาเช็คบัญชีนะ บัญชีนี้เป็นบัญชีที่แนบเข้าในระบบนะ
สแกนตัวนี้เข้าไปมันจะให้เรากรอกละชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน
แต่ถ้าเราเคยมีพร้อมเพย์มันจะวิ่งเข้าพร้อมเพย์ก่อนนะคะ
ตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้จะเป็นเลขบัตร13 ตัวเราเลขบัตรประชาชนนะครับ
พร้อมเพย์เลขบัตรให้เราเช็ค เพราะว่าประกันสังคมเวลาเขาโอนเขาเฮ็ดง่ายๆคือเขาคีย์เลขบัตรเขาเข้าไป
รหัสผ่านจะเป็น A ตัวเล็กก่อนแล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรา
แต่มันขึ้น
เรียบร้อยแล้ว
เลขบัญชีใดแต่เขาไปผูกกับธ.ก.ส.ไว้มันก็จะไปธ.ก.
ครับ ครับสวัสดีครับ
ส.เออ เนาะให้มีอะไรเบอร์ที่สำนักงานเนาะถ้าทำไม่ได้เนาะแต่อยาก
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้เดี๋ยวมาดู
พี่ขอนั่งพี่ขอถ่ายรูปไว้ก่อน
ใกล้ก็ได้ มีฝนจะมาหรือยังเนาะ
สำบายดีสำบายดี วันที่7วันที่2เดือน7
ทำอะไรคะ
ติดต่ออะไรครับด้านนอก ขึ้นทะเบียนว่างงานใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวกรอกเอกสารตรงในตะกร้าก่อนนะครับกรอกเสร็จแล้วก็มายื่นกับเจ้าหน้าที่พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สำบายดี อัดคลิป ถ่ายคลิป ไปใส่กันเบิดเนาะพี่น้อง
โอ้ย
Hello hello hello.